สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะ มากินข้าวกับยายแดงเนาะจ้ะเนาะ เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ก็มีแจ่วปลาทูเก่าเนาะค่ะ แจ่วแห้งๆ ค่ะ ก็อันนี้ก็น้ำซุป น้ำซุป ยายแดงบ่มีกระดูกหมู ยายแดงก็เลยเอาไข่ใส่เนาะค่ะ อันนี้ผักตังโอค่ะ อันนี้ก็ผัก จักเพิ่นผักอะไรเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าในตระกูลอะไรก็ ในตระกูลนั่นผักสลัดจ้ะ มาจ้ะมา น้ำซุปอะ ก็เอากระดูกหมูใส่ แล้วยายแดงเอาไข่ใส่พะนะ จ้ะ แจ่วแห้งๆ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ มันบ่เผ็ดเนาะค่ะ ก็เอาพริกหยวก หยวกพริก พริกมันใหญ่เนาะค่ะเนาะ ก็เอาพริกแดงใส่ หอมกระเทียมค่ะ คั่วแล้วก็ตำใส่กันเนาะค่ะเนาะ แบบบ่ใส่น้ำอะค่ะ บ่เผ็ดดอกค่ะ เพราะว่าพริกหยวกนี่มันพริกอ่อนเนาะค่ะเนาะ พริกหยวก แต่เป็นแต่ก่อนนี่ยายแดงก็กินเผ็ดแนวจ้ะ แต่ว่าทุกมื้อนี้กินเผ็ดบ่ได้เด้จ้ะ แสบท้องเนาะค่ะเนาะ มะแว้งค่ะ มะแว้งขม แบบขมๆ นะคะ แต่ว่าบ้านยายแดงเอิ้นไอ้แข้งขมค่ะ แต่ก่อนยายแดงก็บ่กินดอก มันเผ็ด มันขม เดี๋ยวนี้ยายแดงกินเป็นยาค่ะ มันก็ขมคือเก่านะคะ ขมอยู่คือเก่านะ แต่ว่ายายแดงก็กินได้คือเก่า ก็พริก พริกลงไปพร้อม เอาข้าวลงไปพร้อม มันก็ขมน้อยๆ ลงแล้วค่ะเนาะ ขมๆ เผ็ดๆ เนาะ เข้ากันได้ เป็นยาเด้อค่ะเด้อ <coughs> เวลาเราเจ็บคอเป็นอะไร แก้หวัดแก้ไอได้คือกันเนาะจ้ะเนาะ เป็นยาอยู่กัน เอิ้นยาแก้ไอก็ได้เนาะค่ะเนาะ ไอเนี่ยกินลงไปก็เบาค่ะ บ่แม่นว่าเซาโลดดอก แต่ว่าเซาโลดก็ยันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ กินเป็นยาค่ะ มันบ่ขมเนาะค่ะ เป็นเผ็ดขมๆ เนาะค่ะ <coughs> ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดเติบเนาะค่ะ ให้เป็นน้ำซุปได้เลยค่ะ <coughs> ก็แซ่บคนละ <coughs> แบบเนาะค่ะเนาะ น้ำซุปกระดูกมันก็หวาน น้ำซุปกระดูกหมู ทีนี้เอาไข่ใส่ มันก็มีกลิ่นไข่เนาะค่ะ ก็ใส่เอาคนอร์ใส่เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นน้ำซุปคือกันล่ะ ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดเอาการแล้วค่ะเนาะ ก่อนยายแดงก็กินเผ็ดคือกันจ้ะ ตั้งแต่บ่สบายมานี่ แต่ตอนไปเฮ็ดงานก็เป็นทั้งกระเพาะค่ะ เป็นกระเพาะ หมอเพิ่นก็ว่าบ่ให้กินเผ็ดหลาย ก็ฝืนกินคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มันบ่แซ่บ บ่แซ่บเด้ ก็ต้องกิน ทำไปทำมาที่นี่กินแซ่บบ่ได้เนาะครับ ได้กินผักหลายนี่ก็กินได้อยู่ค่ะ กินผักบนน้ำแดง นั่นกินนี่เนาะค่ะเนาะ แต่กินแต่เผ็ดๆ หลายก็แสบท้อง อุ๊ย ลองคอดีค่ะ ฮ้อนเนาะค่ะ อุ่นๆ นะ คุยกับพี่น้องกันทีนะ บ่ได้คุยกับพี่น้องจ้ะ พี่น้องแดงกินค่ะ กินข้าวแลงกันจ้ะ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่า เกือบ 2 ทุ่มแล้วกันนะ ยายแดงบ่ค่อยได้กินยามมื้อเว็นดอก ถ้าเป็นกลางวันหั้นทั้งเสียงรถเสียงเพลงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขอกินเป็นยามมื้อคืนเอาเนาะค่ะ กินกับพี่น้องยามมื้อค่ำเนาะ ยามมื้อ 2 ทุ่มแด่ 3 ทุ่มแด่ค่ะ มันแบบปลอดคนนะคะ กันบางครั้งก็ได้ยินแต่เสียงรถนะคะ จ้า พี่น้องสบายดีบ่จ้า หนาวบ่น้อบ้านพี่น้องนี่ฮะ ยายแดงก็ฮ้อนค่ะ ฮ้อน เบิ่งใส่เสื้อเด้ ใส่เสื้อบางๆ เนาะค่ะเนาะ ใส่เสื้อบางๆ มันฮ้อนค่ะ แต่ว่ายามมื้อคืนก็พอดี พอได้เปิดพัดลมเนาะค่ะเนาะ จ้า ยาวละ ยายแดงขอจบไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีมีชัย คุณพระคุ้มครองพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยเด้อจ้า สวัสดีล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดพี่น้องคือคนเนาะค่ะเนาะ จ้า สวัสดีจ้า